นี่แหละ มีคู่ใจมีเพื่อนคนที่รู้ใจผมทุกอย่าง
ต้องพาไปโรงพยาบาล
โรงพยาบาลบ้า
ต้องพาไปโรงพยาบาลบ้าง
แต่คุณก็เป็นคนที่น่ารักนะ
เฮ้ย หยุดพูดได้ยินนะว่านินทาอะไร
บ่ได้แหละ
เอ้า
ก็บอกว่าพี่สวยไง
บ่ได้เว้าเปื้อนเว้าเปื้อนพุ่นไอ้นกคุณแล้วบ่ได้มา
สิพาไปโลงให้บ้านนังเด
คุณ
ฮะ
นั่นน่ะ
ถ้าคุณถ้าคุณโกรธเพื่อนให้ผมจัดการเพื่อนให้ไหม นี่ผมจะ
เอ้ย
ก็ดี
ผมจะเอาสันตีหัวเขาเลย
เอาสันตีเหรอ
ได้
แล้วเพื่อนจะเจ็บหรือเปล่า
นี่ผมจะโยนไปเลยถ้าโดนใครคนนั้นก็รอด
เอาสันตีเลย เฮ้ยเราว่าเราย้ายที่ไหมเราว่า
ไง
เฮ้ย เฮ้ยคืออะไร มันมีแมงอะไรวะ โอ้เสียวเลย มันมีแมงอะไรตรงนี้ไม่น่าอยู่แล้ววะ
ท่านธนดล
มันคุยกับใครวะ
ตอนนี้
คุณ
ท่านได้พบมิตรภาพที่แท้จริงแล้ว ท่านได้พบสิ่งสำคัญกุญแจดอกสำคัญ
ท่าน
ที่จะทำให้เจ้าได้กลับสวรรค์ อีกห้านาทีนี้ เจ้าจะได้กลับสวรรค์ ข้ามบอกเจ้าเพื่อจะให้เจ้าเตรียมตัวไว้ ข้าลาก่อน
ท่าน
ไว้เจอกันบนสวรรค์ธนดล
ข้ายังไม่อยากขึ้นไปบนสวรรค์ท่าน ท่าน
เฮ้ย เฮ้ย
อ๋อคือนอนท่านี่บัด
ฮะ
อะไรวะ
อะไรวะไม่รู้เหมือนกัน
คุณ
ครับ
ถ้า ผมจะไม่ได้เล่นกับคุณแล้วล่ะ ถ้าผมจะไม่ได้อยู่กับคุณแล้วล่ะ
เอ้าแล้วคุณจะไปไหน
เหมือนผมจะได้กลับที่ที่ผมมาแล้วแหละ
ก็ใจหายเหมือนกันนะ
มันคุยกับผีตะเคียนแน่เลย
ใช่ ผีน้ำตก
ก็ตลอดระยะเวลาที่อยู่ด้วยกันมาก็มีความสุขมากๆ
เฮ้ย
แต่มันก็เป็นสิ่งที่
เรา เรานอนดีกว่าไหม
คุณควรจะทำในตอนนี้
ฮะ
เรานอนดีกว่าเนาะ
คุณเป็น
นอน
เทวดา
มานอนเต็ม
ก็ต้องไปอยู่บนสวรรค์อยู่แล้ว
โอ้นอนเลย
งั้น
อ้าย
ผมสัญญานะ คุณงั้นผมจะโยนถาดไปนะถ้าโดนหัวใครคนนั้นก็รอดนะ
น่าจะโดนไอ้น้องเล็ก
หนึ่ง สอง คุณ
ฮะ
ถึงผม จะกลับไปที่ที่ผมเคยมา ผมอาจจะมีเวลาอยู่กับคุณแค่นิดเดียวแต่
คือจังสีนักกมูล
ผมอยากจะบอกคุณว่า มันเป็นเวลา นิด น้อยนิดที่ทำให้ผมมีความสุขมากทำให้ผมเจอมิตรภาพอย่างคุณ ผมสัญญานะว่าผมขึ้นไปบนสวรรค์แล้ว ผมจะไม่ลืมคุณ ผมก็จะคอยดูคุณทุกๆวันเลย และผมก็จะ บันดาลให้คุณเจอแต่ความสุข เจอเนื้อคู่ที่ น่ารัก และก็นิสัยดีที่จะมาดูคุณได้เลี้ยงคุณได้
อย่าลืมกันนะ